ไม่ต้องการ
ดูนะครับ นี่นะครับ มิทติ้ง บ้านสง่างามนะครับ ครับทีมงานก็ เริ่มประกอบว่าวจะลองกันแล้วนะครับ นี่ครับ ว่าวครับ ดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 15 นาฬิกาหน่อยๆแล้วครับ โอ้ย17 นาฬิกาเอ้ย 17 นาฬิกาครับ
นี่ครับส่วนกับข้าวช่วงหัวค่ำมัน
ครับอันนี้เป็นว่าวของ ทีมงานสะแยะนะครับ ครับ มาครับนี่ครับบ้านสง่างามนะครับนี่ก็ ว่าวจุฬานะครับเดี๋ยวจะลอง วิ่งดูนะครับ ต้องเอานี่ออกกันไหมนี่ ครับ
ใส่หัวเก่งมาเผื่อมันติดลมแล้วเกียร์เอาลงเนี่ยนี่
ใส่ดีกว่า
เนาะ ใส่หัวเก่งไปเลย
ครับ
ติดลมแล้วไม่เอาลง
ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับนี่ครับ ทีมงานสะแยะนะครับ เลิก ส่งมาพี่บ้างสวัสดีครับ
นี่ครับลูกพี่ครับ
ย้อนแสงไหม
หัวหน้าครับ
ครับเตรียมพร้อมนะครับนี่ครับ เราจะเดี๋ยวจะลองว่าวเล็กก่อนนะครับ
นี่ครับว่าวเล็กนะครับ
ใช้บ้างอ่ะ นี่ครับ
นี่ครับ
วันนี้ไปงาน
พี่นัทมันมองไม่เห็น
ถ่ายย้อนแสงอ่ะอันนี้ครับ
ไอ้ตรงที่พี่นัทยืนนั่นแหละมันมองไม่เห็น
นี่ครับถ่ายเดินมานี่ นี่ครับ ไปที่ อำนาจเจริญนะครับตัวนี้ครับ เราจะมาลองกันนะครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวผมจะ
มันมองไม่เห็น
นี่ครับ เป็นว่าวสนามนะครับ ขึ้นไปแล้วนะครับ ขึ้นไปแล้วครับ โอ้ ครับ ขึ้นไปแล้วนะครับขึ้นไปแล้วครับนะครับ
หลอกคนหาวกัน
ทีมงานช่างเชนนะครับ
เดี๋ยวเช่น
นี่นายหินสั่ง เอาไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
ไอตอนที่เรามาลุมมันไปฝั่งนี้นะ
ครับดู ว่าวกันต่อไปนะครับดูว่าว นี่ครับ เดี๋ยวก็จะมีอันนี้เป็นมิทติ้งเล็กๆนะครับ ก็ จัดโดยทีมงานสะแยะนี่แหละครับ ก็ มีลมก็ ก่อนปิดท้ายฤดูกาลนะครับวันนี้ครับก็ว่าวก็ พังเสียหายหมดนะครับปีนี้ก็ว่าวกระดาษก็เสียหายหมดเลยนะครับกระดาษเสียหมดเลย เหลือแต่ว่าวผ้าร่มนะครับก็ไปงาน อำนาจเจริญก็เสียไป ตัวหนึ่งครับระบบไฟก็เสียไป3ตัวเลยนะครับ ก็นี่ก็ทำใหม่แล้วครับ อันนี้เป็นว่าวพลาสติกเอ้ยว่าวผ้าร่มนะครับ ว่าวพระร่มนะครับ เฮ้ยตอกเอง ตึงแรงโพด
แล้วมันม้วนทางไหนเยอะกว่า
เอาออกข้างนึง เดี๋ยวจะเอาตัวเหลืองลองดูนะครับแค่นั้นก็พอแล้ว
เอ็งเล่นน้ำว่าวใหญ่
โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปต่อไปนะครับเตรียมพร้อมนะครับ